สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมาสรุปตู้สิ้นเดือนเนาะก็เป็นตัวละครอย่างคุโรซากิอิจิโกะแล้วก็อิชิดะอูริวเนาะมีแค่ สอง ตัวละครสำหรับสิ้นเดือนนี้ โดยตัวเนี่ยก็จะเข้าในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราเนาะเวลาบ่ายสองโมงแล้วก็จะหมดในวันที่ สิบห้า กุมภาเนาะเวลาบ่ายโมงห้าสิบเก้า อ่ะเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเนาะก็คือตัวของคุโรซากิอิจิโกะเนาะร่างสงครามเลือดพันปีเวอร์ชั่นปี สองพันยี่สิบหก เนาะโดยร่างนี้เนี่ยเขาจะเป็นสังกัดยมทูตเนาะแล้วก็เขาเป็นสายโจมตีปกติระยะไกลด้วย โดยเขาเนี่ยจะเป็นสังหารหน่วยศูนย์ plus เนาะแล้วก็ตัวของอิจิโกะเนี่ยลิงก์ถือว่าดีมากๆเนาะได้เพิ่ม damage ตีปกติถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะสูงสุด แล้วก็ตัวของอิจิโกะเนี่ยเขาได้ตัวของ อี เอ็กซ์ Ability ด้วยเนาะซึ่งถ้าเราเอาไปใส่ช่องแรกเราก็จะได้ในส่วนนี้ด้วย ซึ่งก็คือได้เป็นเรื่องของทีมปาร์ตี้ถ้าเกิดทำมอนติดสถานะผิดปกติได้เนี่ยเขาจะเพิ่ม damage ให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะซึ่งก็คือเป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งเพราะว่าเอามาช่วยของตัวสาย skill ที่แบบเป็นตัว main ได้เนาะคือเขาเป็นตัว sup เนาะสำหรับอิจิโกะเนี่ยก็เอามาช่วยตรงนี้ได้ค่อนข้างดีเนาะ แล้วก็ตัว passive เนี่ยจะมีเรื่องของเพิ่มจำนวนหลบฉุกเฉินให้สองครั้งเพิ่มขอบเขตการโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสหลบ damage จากยมทูตได้เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ในส่วนของอาบิก็จะมีเพิ่ม damage ตีปกติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มฮิตของการโจมตีปกติบวกสาม มีเรื่องของทีมปาร์ตี้ถ้าทำมอนติดสถานะผิดปกติได้เขาจะเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันเนี้ยมันจะแยกจากตัว อี เอ็กซ์ ability เขาเนาะซึ่งหมายความว่าตัวโกะเองเนี่ยสามารถให้ในส่วนนี้ได้ประมาณถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะก็คือถ้าเราเอาไปใส่ช่องแรกเนาะถ้าไม่ได้ใส่ก็จะไม่ได้ตรงเรื่องของ อี เอ็กซ์ ability แล้วก็ตัวเขาเนี่ยถ้าทำมอนติดสถานะแพ้ชะกันได้เนี่ยเขาจะเพิ่ม damage ทั้งหมด หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะมีเพิ่มอัตราการติดสถานะให้กับยมทูตติดได้ง่ายขึ้น มียืดเวลาท่าเสริมพลังเนาะก็คือทั้ง skill หนึ่งแล้วก็ skill สามเขาจะมี buff อยู่เนาะก็มันจะ buff ได้นานขึ้นแล้วก็ตัวเขาก็ได้ super armor ด้วยมีตีทะลุกาดได้ตีทะลุเกราะสีฟ้าได้ มีลด cooldown ด้วยเนาะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กันน้ำแข็ง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ buff ของเขาเนี่ยทั้งสอง buff เลยเนาะทั้งหนึ่ง สามเนี่ยมันก็เป็น super buff ด้วยแล้วก็อย่างสุดท้ายเนาะเป็นเรื่องของทีมปาร์ตี้เพิ่ม damage ไม้ตายให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยภาพรวมเนี่ยอาบิถือว่าดูดีเนาะสำหรับโกะคือค่อนข้างแบบมามาช่วยทั้ง damage ได้แล้วก็เอามาเป็นตัวที่คอยช่วย buff damage ให้กับตัวสาย skill เราได้ด้วยก็ดีมากๆเลย ในส่วนของสังเวียนเนาะก็ ค่อนข้างทั่วๆไปเนาะก็เอามาลงได้ค่อนข้างดีถ้าเราอัพถึงเวลสิบได้ก็ดีมากๆเนาะเพราะว่าได้เรื่องของตายเกิดหนึ่งครั้งส่วนที่เหลือเนี่ยมันก็ให้แบบทั่วๆไปเนาะก็ได้ status เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ มีเพิ่มกล่องให้เริ่มต้นเนาะบวกสามมาเลยแล้วก็มีเพิ่ม damage ตีปกติเท่านั้นเองเนาะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะเรามาดู gameplay โกะเนาะโกะเนี่ยตีปกติเขาก็ถือว่าออกดูไวเนาะอาจจะช้าจังหวะสุดท้ายนิดหน่อย
まずは通常攻撃。通常攻撃はよん段構成の青攻撃となっている。
แต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคเนาะการโจมตีปกติ
続いては強攻撃。
ส่วน skill หนึ่งเขาเนี่ยจะเป็นด้านหน้าเนาะแบบกว้างแล้วก็มี buff ด้วยเนาะสำหรับ skill หนึ่ง
強攻撃いちは自身の周りを含めた前方攻撃。この攻撃に強化技がついており、
ก็ไม่ได้ไกลเนาะกว้างอย่างเดียว
次に強攻撃にです。
ส่วน skill สองเนี่ยจะเป็นรวบเนาะแล้วก็ทำ damage
強攻撃には目の前に敵を集めて攻撃します。
ก็ถือว่าค่อนข้างดีอยู่ มาช่วยรวบมอนเนาะ
そして強攻撃さんです。
แล้วก็ skill สาม skill สามเนี่ยจะไม่ใช่ทั้งจอเนาะจะเป็นแค่รอบตัวแบบกว้างๆเนาะ
強攻撃さんは自身を中心とした円範囲攻撃となります。
แต่ก็กว้างพอสมควรเนาะเกือบเต็มจออยู่เหมือนกัน
この攻撃に強化技がついており、
โดยภาพรวมก็โกะเขาเป็นสายตีปกติเนาะโดยภาพก็ถือว่าโอเคเนาะในด้านของ
最後に必殺技、月下転生です。
skill หรือว่าตีปกติเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้เลย ถัดมาเนาะก็คืออิชิดะอูริวเนาะก็เป็นตัวละครเวอร์ชั่นสงครามเลือดพันปีปี สองพันยี่สิบหก เหมือนกันเนาะ โดยเขาก็จะเป็นสังกัดควินซี่แล้วก็สตาร์ลิเตอร์ร่างนี้เนี่ยจะได้สังหารเป็นยมทูต plus เนาะ แล้วก็เขาเป็นสาย skill ตีระยะไกลเนาะหรือว่าตีสีฟ้า โดยตัวอิชิดะเนี่ยเขาจะมีเรื่องของลิงก์เป็นลด cooldown สิบสี่เปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วก็มี อี เอ็กซ์ ability อยู่ สอง อย่าง ก็คือได้ทั้งถ้าเกิดทำมอนติดสถานะผิดปกติได้ที่เป็นลูกกินเนาะของเขาเองเนี่ย ก็จะมีเพิ่ม damage ทั้งหมด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์อีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาจะสุ่มติดลูกกินทุกๆ ห้า วินาทีเนาะ จริงๆเป็นอาบิที่ไม่ค่อยได้เห็นนานอยู่ประมาณหนึ่งเนาะ พักหลังมันไม่ค่อยมาเท่าไหร่ ก็อิชิดะเขาก็จะได้ในส่วนนี้เนาะ ก็จะทำให้แบบบางทีเราอาจจะตีไปแล้ว ตัวมอนหรืออะไรเงี้ยมันไม่อาจจะไม่ติดลูกกินก็เขาก็มีโอกาสสุ่มติดได้เนาะ ก็มาช่วยในเรื่องแบบให้มีโอกาสติด เอส พี ได้บ่อยขึ้นประมาณนั้น แล้วก็ตัวของอิชิดะเขาจะมี อี เอ็กซ์ ที่เป็น skill เนาะ ซึ่ง อี เอ็กซ์ skill ของเขาเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเนาะ ก็คือมาแค่ทำ damage ด้านหน้าเป็นวงกว้างแค่นั้นเลยเนาะ แล้วก็เวลา cooldown ก็ค่อนข้างปกติทั่วไปเนาะ ไม่ได้น้อยขนาดนั้นก็คือ หกสิบวิ แต่ว่าก็เน้นมาช่วย damage ก็มีก็กดอะไรประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ในส่วนของ passive เนาะก็จะมีเพิ่มจำนวนหลบฉุกเฉินให้ สอง ครั้ง ตีทะลุกัดได้ตีทะลุเกราะสีฟ้าได้ มีเพิ่มขอบเขตของ skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในส่วนของอาบิก็มีเรื่องของเพิ่ม damage ของ skill เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ ได้ hit skill บวกสอง ได้ฮิตไม้ตายบวกหนึ่ง แล้วก็มีเพิ่มเวลาติดสถานะผิดปกติให้อีก สอง วิเนาะ ถ้าจะเกิดทำมอนติดสถานะลุกกินได้เขาจะเพิ่ม damage ทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถ้ารวมกับตัว อี เอ็กซ์ เขาก็จะได้ถึง แปดสิบห้า มันก็ถือว่าสูงเนาะ แต่ถ้าเกิดมันไม่ได้ติดลุกกินอยู่มันก็อาจจะลำบากสักหน่อย แล้วก็เขามีเพิ่มอัตราการติดสถานะให้กับยมทูตเนาะ ติดได้ง่ายขึ้น มีลดค่าป้องกันอยู่ในไม้ตาย มีเพิ่มระยะหลบฉุกเฉินเนาะ ก็คือกระโดดได้ไกลขึ้น แล้วก็มีเรื่องของการช็อต สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเลือดเต็มเพิ่ม damage ทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าทำมอนติดสถานะผิดปกติได้เขาก็จะมี เอส พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วงเวลาขณะหนึ่งเนาะ แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นเรื่องของเลือดเต็มเหมือนกันเนาะ ก็จะเป็นเลือดเต็มได้ damage skill เพิ่ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยภาพรวมเนี่ย เหมือนจะแรงเนาะ แต่ว่าเขาได้ hit ของ skill มาแค่บวกสอง มันก็เลยไม่ได้แรงขนาดนั้นเนาะ ถึงเขาจะมีเรื่องอันเลือดเต็มเพิ่ม damage ทั้งหมด เพิ่ม damage skill มีแบบติดลูกกินเพิ่ม damage ห้าสิบ อะไรเงี้ย มันก็ มาช่วยอยู่แต่ว่าจริงๆ เดี๋ยวนี้ตัวละคร ถ้าไม่ได้ฮิตบวกสามมันก็ถือว่าไม่ได้แรงขนาดนั้นเนาะ เพราะว่า อาร์ บี อื่นๆมันเทียบไม่ได้กับฮิตบวกสามขนาดนั้น แต่ว่าก็โอเคกลางๆเนาะถือว่าได้อยู่แต่ว่าก็ค่อนข้างกักประมาณนึง ถ้าให้ฮิตบวกสามมาจะว้าวอยู่กว่านี้มากๆ ส่วนในส่วนของการลงสังเวียนก็ถือว่าดูดีเนาะเพราะว่ามีเวลห้าตายเกิดด้วยค่อนข้างดี แล้วก็มันอยู่ในเวลห้าเนาะก็อัพแบบของไม่ต้องใช้เยอะด้วย ส่วนเวลอื่นๆก็ได้ของทั่วๆไปเนาะก็มี status เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ มีกล่องบวกเพิ่มให้ สาม อัน มีเพิ่มจำนวนครั้งไม้ตายให้ใช้เพิ่มครั้งหนึ่ง มีเพิ่ม status อีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม damage skill สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เหมือนเอามาลงสังเวียนก็ค่อนข้างดีอยู่นะ
まずは通常攻撃。
อ่ะเรามาดู gameplay อิชิดะกันเนาะ
通常攻撃はよん段構成の青攻撃となります。
อิชิดะตีปกติสี่จังหวะเนาะก็จะไม่ได้ไวมากเนาะการโจมตีเขาก็จะมีแบบ
続いては強攻撃です。
ช่วงช้าๆอยู่ประมาณสามสี่เนาะ
強攻撃いちは目の前に敵を集めて攻撃します。
แต่ว่าในส่วนของ skill เนาะ skill หนึ่งจะเป็นรวบเนาะแล้วก็ทำ damage ค่อนข้างกว้างอยู่พอสมควรเนาะแล้วก็
次に強攻撃にです。
skill สองเนี่ยจะเป็นด้านหน้าเนาะ
強攻撃には
damage ด้านหน้าแบบกว้างๆ
自身を周りを含めた前方攻撃。
แล้วก็มีด้านหลังตัวเขาเล็กน้อย
そして強攻撃さん。
แล้วก็ skill สามจะเป็นทั้งเจาะเนาะโดยภาพรวม gameplay อิชิดะเนี่ยก็ถือว่าโอเคเนาะมันก็
強攻撃さんは全画面の攻撃となります。
ค่อนข้างดูดี แล้วก็ในการเอาไปตีกิลเนี่ย skill หนึ่งเป็นรวบก็ถือว่าดูค่อนข้างเอามาใช้ได้งานได้ดีนะ
最後に必殺技、キツネネイシュタウ。
เดี๋ยวไปดู อี เอ็กซ์ กันสักนิด
その他
สำหรับ skill อีเอ็กซ์
イーエックスアクション、
ของอิชิดะเนาะก็จะเป็นการทำ damage อย่างเดียวเนาะก็เป็นทำ damage
前方超広範囲攻撃は自身前方に
เป็นแบบด้านหน้า
左右奥行きとも広い範囲の強力な攻撃です。
กว้างๆเนาะ ก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมจากนอกจาก damage เลย
非常に広い攻撃範囲を生かして、
ถัดมาเนาะเราจะมาดูกันในส่วนของตัวละครร่วมตู้เนาะซึ่งตัวละครร่วมตู้เนี่ยทั้งหมดเขาใส่มาเป็นตัวละครพันปีหมดเลย แต่ว่าตัวละครพันปีที่เขาใส่มาก็ถือว่าค่อนข้างไม่ได้ใหม่ขนาดเนาะค่อนข้างเก่าหลายตัวเลยทีเดียว แล้วปัจจุบันมันก็มีหลาย ๆ ตัวที่ก็ไม่ได้ใช้ขนาดนั้นเนาะอ่ะเรามาเริ่มที่อิชิดะเนาะอิชิดะเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่าประมาณหนึ่งเนาะเพราะว่าเขาออกมานานแล้ว โดยเขาเนี่ยถือว่ายังเป็นตัวละครหนึ่งที่พอจะมีประโยชน์ในการเอามาใช้อยู่เนาะในการลง พี วี อี ก็คือเอาไปลงดันน้ำหอม เพราะว่าเขา drop ได้ทั้งน้ำหอมเล็กน้ำหอมใหญ่เนาะอย่างละห้าขวดแล้วก็มี drop หยาดน้ำได้ด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่เอาไว้ฟาร์มเนาะปัจจุบันก็ยังพอใช้ฟาร์มอยู่เหมือนกัน ถ้าเราไม่ได้แบบมีตัวละครเพิ่ม drop อื่นๆ ถือว่าอิชิดะเขาก็ drop ได้หลายอย่างเนาะก็เลยค่อนข้างครอบคลุมในการเอามาใช้อยู่ แล้วก็ตัวละครถัดมาเนาะอิจิโกะร่างนี้ ถ้าให้พูดก็คือ ไม่ได้ใช้เนาะค่อนข้างแบบเป็นตัวละครที่ตอนออกมาก็ถือว่าดูดีประมาณนึง แต่ว่าตัวอิจิโกะเนี่ยเขาไปโดดเด่นในการที่แบบว่ามอนไม่ติดสถานะเขาจะได้ damage เพิ่มทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะซึ่งมันไม่ค่อยแรงขนาดนั้นถ้าเทียบกับตัวที่แบบทำติดสถานะแล้วได้ เอส พี บวกเข้ามาเนี่ย อิจิโกะถือว่าค่อนข้างเบาเนาะก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่ไม่ได้ใช้ทำอะไรเลยในปัจจุบันนอกจากเอาไปลงหออะไรเงี้ยก็พอได้หรือว่าลงแค่ พี วี อี ลงแบบพวกดันเนื้อเรื่องดันแต้มอะไรเงี้ยมันก็ยังใช้ได้แหละแต่ว่าในการเอาไปตีกิลเนี่ยคือไม่ได้ใช้นานแล้วเนาะ แล้วก็ถัดมาตัวของซาซากิเบะเนาะซาซากิเบะร่างนี้เนี่ยลิงก์ของเขาเป็นลิงก์เพิ่ม drop หยาดน้ำเนาะก็ถือว่าเอาไปลิงก์ได้ดี แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยถ้าเอาไปใช้เนี่ยก็จะมีเพิ่ม drop หยาดน้ำเบิกบวกเพิ่มเข้าไปเลยเนาะสิบอัน แล้วก็ drop น้ำหอมเล็กได้ด้วยห้าขวด ก็จะเป็นสายฟาร์มเอาเนาะ ส่วนตัวของแอสนอตเนาะถัดมาแอสนอตเนี่ยเป็นสังหารไร้สังกัดใกล้เนาะแล้วก็ คือเขาเนี่ยในตอนที่เขาออกมามันก็พอจะเอามาใช้ตีกิลได้อยู่ แต่ว่าในปัจจุบันเนาะเขาได้ฮิตของ skill บวกสองมามันก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะมันเพราะมันค่อนข้างเบา แล้วด้วยความที่ตัวแอดนอต skill สองเขามันเป็นโล่เนาะเวลา cooldown ก็ยิ่งใช้ค่อนข้างนานก็เลยไม่ค่อยน่าเอามาใช้ขนาดนั้นเนาะในปัจจุบันมันก็มีตัวที่แรงกว่านั้นที่น่าใช้มากกว่าก็เลยแอดนอตก็เป็นตัวหนึ่งที่ในการเอาไปตีกิลอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยได้ใช้ ถัดมาเนาะตัวของคิริโอคิริโอเนี่ยเขาจะเป็นสังหารมนุษย์ไกลเนาะหรือว่าตีสีฟ้า ซึ่งเขาเนี่ยถึงจะไม่ได้เอามาเป็น main ขนาดนั้นแต่เขาก็พอจะเอามาใช้เป็น sup ได้เนาะก็คือเขามีเรื่องของ buff แล้วก็มี heal เขาก็พอจะเอามาใช้ในส่วนของตรงนี้ได้เนาะแล้วก็พอจะช่วย damage ได้ประมาณนึงเนาะแต่ว่าก็ด้วยความเป็นตัวสาย skill มันก็มีโอกาสตายค่อนข้างง่ายหน่อย แล้วยิ่งถ้าเจอพวกบ่อที่เป็นบ่อพัดอะไรเงี้ยเราก็ต้องหาของมาใส่ให้เนาะเพราะว่าเขากันแค่ร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับบ่อ รู้สึกเขาจะกันน้ำแข็งหรือช็อตเนี่ยแหละเราจำไม่ค่อยได้ละแต่ว่าคือเขาจะกันแค่หนึ่งร้อยเนาะมันก็เลย ในปัจจุบันถ้าเจอแบบบางสัปดาห์ที่มันเป็นบ่อพัดอะไรเงี้ยก็ลำบากสักหน่อยเนาะในการจะเอาเขามาเป็นตัว buff ก็ถัดมาเนาะตัวของอิจิเบอิจิเบร่างนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้เนาะคืออิจิเบร่างนี้เขาค่อนข้างพึ่งเกจพอสมควรเนาะถ้าเกจเขาไม่ทำงานตัวเขาก็จะค่อนข้างเบา แล้วก็รู้สึกเขาจะไม่ได้กันบ่อตรงกับที่เขาสังหารด้วยก็เลย ไม่ค่อยน่าใช้ขนาดนั้นอีกอย่างในปัจจุบันมันก็มีตัวใหม่ ๆ กว่าที่เล่นง่ายกว่าด้วยเนาะเพราะว่ากันบ่ออะไรอยู่แล้วเงี้ยก็เลยดีกว่ามาก อิจิเบะก็เลยค่อนข้างไม่ได้ใช้ในการเอาไปตีกิวเนาะแล้วก็ถัดมาเนาะตัวของเคนเซเคนเซร่างนี้เนี่ยยังถือว่าดีในการเอามาตีตีกิวเนาะเพราะว่าเขาเป็นช่วย damage ได้เป็นตัว sup เนาะก็คือเขาจะมีเรื่องของ buff เนาะ skill สองเป็น super buff ด้วย แล้วก็ได้อาบิตีกิวมาเนาะถึงเขาจะได้ฮิตตีปกติมาบวกสองแต่ว่าก็ถือว่าช่วย damage ได้ในระดับหนึ่งเนาะเป็นสังหาร Hollow ใกล้เนาะก็ยังพอจะเอามาใช้ได้อยู่ แล้วก็ตัวถัดมาเนาะก็คือตัวของแคนดิสแคนดิสเนี่ยเป็นสังหารหัวหน้า ไกลเนาะหัวหน้าหน่วยไกล ซึ่งตัวของแคนดิสเนี่ยจริงๆเขาได้อาบิตีกิวมาแล้วเขาก็ได้ฮิตของ skill เนี่ยบวกสามเนาะแต่ว่าตัวของแคนดิสเนี่ย gameplay มันค่อนข้างไม่ค่อยกว้างมาก มันก็เลยเล่นได้ลำบากเนาะ แต่ว่าถือว่าความแรงก็แรงในระดับหนึ่งที่เอามาใช้ตีกิวหัวหน้าหน่วยไกลได้ ในปัจจุบันก็ยังพอเอามาใช้เนาะเพราะว่ามันก็ถือว่าแรงอยู่ แต่อาจจะมีตัวที่แรงกว่าและเล่นง่ายกว่าเนาะในตอนนี้ แล้วก็ถัดมาเนาะตัวของนานานะเนาะนานานะเนี่ยจะเป็นสังหารสตาริเตอร์ไกล แล้วก็เป็นสายโจมตีปกติเนาะก็คือเป็น sup เอามาช่วยในการทำ damage เป็นหลักเลยเนาะเพราะว่าเขาจะไม่มี buff debuff หรืออะไรเลยเนาะเน้นเอามาช่วยตีทำ damage เฉยๆเลยเนาะสำหรับตัวของนานานะ แล้วก็สุดท้ายเนาะแอดน็อต แอดน็อตร่างนี้เนี่ยเป็นสังหารอรันคาใกล้เนาะก็เอามาเป็น main ได้อยู่เพราะว่าเขาก็มีแบบอาบิตีกิลได้คิด skill บวกสามอะไรเงี้ยก็ถือว่าแรงอยู่แล้วก็มี debuff ใน skill สองมันก็เป็นข้อดีแล้วก็เป็นข้อเสียด้วยเนาะคือข้อดีมันก็ด้วยความมันมี debuff มันยังไงมันก็ดีเนาะแต่ว่าข้อเสียคือเวลา cooldown มันค่อนข้างจะทำให้มันนานกว่าปกติหน่อย แต่ว่าก็พอมาใช้ได้ดีเนาะในปัจจุบันถึงยังถือว่าโอเคถ้าไม่ได้เจอมอนที่มัน ทำให้เขาแพ้สีเนาะก็คือถ้าเกิดดันไปเจอบอส extra wave เป็นสีเขียวเงี้ยตัวแอดน็อตก็อาจจะไม่ค่อยไหวเท่าไหร่เพราะว่าเขาแพ้สีก็จะตีเบาไปเลยเนาะ โดยภาพรวมตัวละครร่วมตู้ถ้าพูดตามตรงก็ไม่ค่อยน่าสนใจเนาะคือมันไม่ค่อยดีขนาดนั้น คือถ้าใครที่ไม่มีเลยเนี่ยมันก็โอเคอยู่แต่ว่า ส่วนใหญ่ตัวละครที่ได้ใช้ก็อย่างที่บอกนะอาจจะมีแบบเคนเซแอดน็อตก็พอใช้ได้อยู่เนาะเพราะว่าเอามาตีกิวได้อยู่แล้วก็มีอิชิดะก็บวกลบเนาะขึ้นอยู่กับว่าเรามีตัวฟาร์มน้ำหอม เยอะหรือยังตัวนานานะเองก็ ก็พอใช้ได้แต่ว่าทุกตัวละครในนี้เนาะมันจะไม่ได้กันเบาะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สักคนเลยซึ่งในปัจจุบันเนี่ยกิวมันก็มีสลับสลับเนาะว่าเออ week นี้เป็นมีเบาะพัด week นี้ไม่มีอะไรเงี้ยมันก็เลยค่อนข้าง อาจจะลำบากหน่อยแล้วก็ตัวมันค่อนข้างเก่ากันหมดแหละ ถือว่าก็ไม่ค่อยดีขนาดนั้นเนาะสำหรับตู้รวม ในส่วนของ rate เนาะ rate เนี่ยก็ทั่วๆไปเนาะก็มีการันตีใน step ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบเนาะ แล้วก็มีการันตีตอน สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ก็ลุ้นๆเอาเนาะการการันตีก็ออกลุ้งแน่ๆแต่ไม่รู้ได้ใครส่วนใน step ที่ยี่สิบห้าเนี่ยเขาจะให้ตั๋วเลือกเรามาเนาะซึ่งเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราอยากได้โกะหรือดะเนาะก็เลือกได้เลย แล้วก็ใน step ที่ห้าสิบเนี่ยจะเป็นการได้ตั๋วการันตีเนาะก็คือเป็นตั๋วที่เราสามารถเลือก ตัวละครได้เลยซึ่งมันไม่ได้เลือกได้แค่โกะกับดะในรอบนี้เนาะมันมีตัวละครให้เลือกค่อนข้างเยอะเราก็สามารถกดมาดูตรงนี้ก็ได้เนาะ มันจะอยู่ด้านบนที่เป็น บอกว่าแบบกดเข้าไปดูได้ว่าไอตัวใบเนี้ยมันออกใครได้บ้างเนาะเราก็มาดูได้เนาะว่ามันมีใครที่สามารถให้เราเลือกได้บ้างเนาะก็เป็นตัวพันปีทั้งหมดนั่นแหละ แต่ว่าก็ค่อนข้างต้องใช้เพชรเยอะเนาะในการกดไปถึงห้าสิบ step แต่ว่าก็เนี่ยมันก็จะมีตัวให้เอามาเลือกได้ประมาณนี้ถัดมาเนาะเราจะมาดูตู้แยกกันบ้างเนาะแต่ตู้แยกก็ ไม่มีอะไรมากเนาะคือตัวละครมันค่อนข้าง เป็นตัวธรรมดาที่แบบมีเทศกาลปนมาบ้างแล้วก็เป็นตัวที่ออกจากตัวได้เนาะซึ่งตู้โกะเนี่ยจะมาต่อจากตู้รวมเลยเนาะก็พอตู้รวมไปตู้แยกของโกะก็จะต่อเลยซึ่งตัวร่วมตู้ของโกะเนี่ยที่เราคิดว่าพอจะได้ใช้เนาะก็มีอย่างตัวของยูกิโอะเนาะพอเอามาเป็นตัวละครในการซับกิลได้เนาะของเอสปาด้าไกลเขามี super buff เนาะใน skill สองก็เอามาช่วย damage ได้ประมาณหนึ่งด้วย แล้วก็อุคิทาเกะก็พอใช้ได้เนาะเขาเป็นตัวเพิ่ม drop น้ำหอมขวดเล็กก็เอาไว้ฟาร์มเป็นหลัก กัตเทนไบก็ค่อนข้างเป็นสายฟาร์มรู้สึกเขาน่าจะฟาร์มน้ำหอมหรือหยาดน้ำได้อยู่แต่ว่าก็ไม่ได้ขนาดนั้นเนาะตัวไอเซนเนี่ยไม่ค่อยได้มีอะไรโดดเด่นขนาดเนาะก็เอามาเล่นพวก พี วี อี อะไรเงี้ยก็ได้อยู่แค่นั้นเลย โดยภาพรวมตัวล้มตู้ก็ไม่ได้ดีเนาะค่อนข้างไม่น่ากดเท่าไหร่ แล้วก็ถัดไปเนาะก็จะเป็นตัวของตู้อิชิดะเนาะหลังจากตู้โกะไปอิชิดะก็จะมาต่อ ซึ่งตัวร่วมตู้ของอิชิดะเนี่ยตัวที่พอจะได้ใช้ตอนนี้ก็มีอย่างตัวของเคียวราคุเนาะเอามาใช้ได้เป็นตัวช่วยตีกิวพอโลกไกล ก็มีเรื่องของ super buff เนาะใน skill สองแล้วก็ช่วย damage ได้ในระดับหนึ่ง ส่วนตัวที่เหลือเนี่ยก็ตัวดอนโดนี่ก็มี super buff เนาะแต่เขาเป็นสาย skill ก็พอจะเอามา sup ได้อยู่แต่ว่าก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นเนาะเพราะว่าช่วยแค่ buff อย่างเดียว damage อาจจะไม่ได้ ช่วยได้เท่าไหร่ ตัวฮินาโมริก็เป็นสายช่วยฟาร์มเนาะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะฟาร์มน้ำหอมได้เนาะขวดเล็ก แต่ว่าก็เป็นสายฟาร์มมากกว่า ส่วนตัวกินโจก็จะคล้ายๆไอเซนเมื่อกี้เลยเนาะก็คือแรงในการเอาไป ลงแค่ พี วี อี อะไรประมาณนี้เนาะเอาในการเอามาตีกิวเนี่ยไม่ค่อยเหมาะอยู่แล้ว ก็ภาพรวมตัวร่วมตู้ทั้งโกะแล้วก็ดะเนี่ยก็ค่อนข้างไม่ค่อยน่าเปิดเนาะ อ่ะถัดมาเนาะเราจะมาดูเป็นเรื่องของ rate ตู้แยก rate ตู้แยกเนี่ยก็ไม่มีเรื่องหลุด rate อะไรเนาะก็มีการการันตีให้ step ที่ ห้า กับ สิบ ซึ่งเป็นการสุ่มๆเอาก็เขาออกลุงให้แน่ๆ แต่เราไปลุ้นเอาว่าเราจะได้ตัวหน้าตู้ไหมเนาะมันก็ค่อนข้างลุ้นๆเนาะสำหรับการออกลุงคือไม่หลุด rate แหละ แต่ว่าก็ไปลุ้นเอาว่าหนึ่งในห้าเนาะเราจะได้ตัวที่เราอยากได้หรือเปล่า อ่ะสรุปสำหรับตู้นี้เนาะ ค่อนข้างสำหรับเรารู้สึกว่าอิชิดะมัน น่าเสียดายในหลาย ๆ ด้าน ตัวโกะเนี่ยถือว่าดีมากๆเนาะเป็นตัวเอามาสายโจมตีปกติช่วยกิวที่แบบดูแรงดูเก่ง มาก ๆ เลย แต่ส่วนอิชิดะเนี่ยมันมาเป็นสาย skill แล้วด้วยความที่มันได้ฮิตของ skill บวกสองมันก็เลยดูไม่ค่อย จะแรงอะไรขนาดนั้นเนาะอีกอย่างคือมันซ้ำกับโยรุว่ายน้ำซึ่งโยรุว่ายน้ำเนี่ยจริงอยู่ว่า มันอาจจะมีบาง week ที่มันแพ้สีบ้างเนาะเพราะว่าตัวอิชิดะกับโยรุเนี่ยมันก็จะแพ้กันคนละแบบเนาะ อิชิดะเขาเป็นตัวละครสีแดงเขาก็จะแพ้ตัวละครที่แบบมอนเป็นสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่โยรุเขาก็จะแพ้ มอนที่เป็นสีเขียวอะไรเงี้ยอิชิดะก็อาจจะมากลบตรงนั้นได้แต่ว่า ถ้าเทียบความแรงจริงๆเนี่ยเรามองว่าโยรุว่ายน้ำดูดีกว่าเนาะอิชิดะเนี่ยมันค่อนข้างดูมีความกักๆประมาณนึงอาบิเหมือนจะแรงแต่ก็ไม่ได้ แรงมากจนขนาดแบบแบกกิลได้ขนาดนั้นเนาะคือมันคงแบกได้ในระดับหนึ่งมันก็พอๆกับเราว่ามันอาจจะแรงกว่า จีเซลที่เป็น ร่างธรรมดาไม่ได้มากขนาดนั้นเนาะมันก็เลยดูแบบเฉยๆนิดนึงสำหรับอิชิดะแต่ตัวโกะเนี่ยคือดูดีเลยเป็นตัว sup ที่แบบมีทั้ง buff มีทั้งแบบช่วย damage ได้เนาะก็เลย ค่อนข้างก้ำกึ่งเนาะตัวนี้จริงๆเป็นตัวหนึ่งที่แบบมันก็ดูน่าเปิดแต่มันก็ไม่น่าเปิดไปในเวลาเดียวกันด้วยความหลังตู้ก็อีกเรื่องนึงเนาะหลังตู้ตัวละครมันก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แต่สำหรับเราเนี่ยเราก็เปิดเนาะสำหรับตู้นี้เพราะว่าเราก็ อยากได้โกะด้วยแหละเพราะว่าเอามาช่วยกิวเนาะส่วนอิชิดะได้มาก็ดีเพราะเราไม่ได้มีโยรุว่ายน้ำก็น่าเอามาใช้ดูเหมือนกันว่าจะ แรงประมาณไหนก็สำหรับตู้นี้ก็ถ้าอยากจะดูเราเปิดเนาะเราจะมาไลฟ์เปิดในวันที่ตู้เข้าเนาะก็คือสามสิบเอ็ด มกราเวลาประมาณ สามสี่ โมงเนาะเราก็จะมาเปิดตู้นี้ดู ซึ่งเราคิดว่าเราน่าจะเปิดได้ประมาณ ห้า step ถึง สิบ step เนาะ แต่ว่าก็คงเปิดประมาณนี้แหละ คงไม่น่าเปิดเยอะจนเกินไป เพราะว่าหลังตู้ก็ค่อนข้างน่ากลัว แล้วก็หน้าตู้จริงๆหลักๆแค่อยากได้โกะเนาะ อิชิดะได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร โอเค ก็สำหรับตู้รอบนี้เนาะ ก็ประมาณนี้เลย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันเข้ามาได้ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละ บาย